คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากองสลากพลัสค่ะบอกไม่มีกั๊กเลยนะสำหรับงวดนี้ค่ะเป็นเลขผีเฮี้ยนนะคะเลขเด็ดจากวัดร้างกลางเกาะค่ะโผล่ให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะคะเอาไว้ลุ้นวันที่1กรกฎาคม2565นี้ค่ะก็เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2565ค่ะหลายๆคนก็กำลังเตรียมละ ฉันจะต้องเอาเลขไหนดีนะเลขไหนเด่นเลขไหนดังเนี่ยตอนนี้ก็กำลังหากันอยู่เลยใช่ไหมคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่หวยจะออกงวดนี้นะคะยังพอมีเวลาอีกหลายวันให้คอหวยเนี่ยได้มีการตามซื้อตามหาเลขเด็ดบนแผงลอตเตอรี่นะคะซึ่งทีมข่าวเนี่ยมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยเลขเด็ดหวยดังที่เสาะหามานั้นเนี่ยก็จะมีหลายเลขแน่นอนค่ะทำให้แฟนเพจเนี่ยได้โชคหลายงวดแล้วเหมือนกันนะคะใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ค่ะทีมข่าวเนี่ยก็มีการตามหามาให้แบบจุกๆเหมือนกันค่ะกับเลขเด็ดงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทีมข่าวไทยนิวส์เองค่ะก็ได้มีการตอกย้ำความจำอีกครั้งหนึ่งกับหวยปฏิทินช่อง3นะคะที่งวดก่อนเนี่ยเข้าเลขท้าย2ตัวตรงๆเลยก็คือ92ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยยิ่งใกล้จะถึงวันที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอวันที่1กรกฎาคม2565มันเป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะบางคนเนี่ยอาจจะได้เลขที่ถูกใจตามซื้อกันใหญ่แล้วใช่ไหมคะแต่สำหรับบางคนเนี่ยใครที่ ยังไงเดียนึกไม่ออกจริงๆหรือว่าเลขที่อยากได้เนี่ยก็โดนปาดหน้าซื้อกันไปหมดแล้วนะคะทางทีมข่าวเนี่ยมีเลขชุดใหม่ค่ะมาให้พิจารณากันอีกแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงคุณผู้ชมคะในกลุ่มนักเสี่ยงโชคเมื่อทางเพจ Facebook กองสลากพลัสค่ะเขาออกมาอัปเดตคลิปรายการเลขผีเฮี้ยนใน EP ที่15 วัดร้างกลางเกาะจังหวัดอยุธยาค่ะงวดวันที่1กรกฎาคม2565นี้นะคะซึ่งทางเพจเนี่ยมีการโพสต์ข้อมูลเอาไว้ว่ารวมมาให้แล้วเลขเด็ดจากไลฟ์สดวัดร้างกลางเกาะจังหวัดอยุธยาต้นไม้ที่ชาวบ้านเขาเล่าเนี่ยว่าเนี่ยต้นนี้แหละมีคนเสียชีวิตอยู่ที่ต้นนี้เพื่อนๆเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลย เขาก็มีการออกไปไลฟ์สดนะคะทีนี้ค่ะในรายการเนี่ยยังได้มีการโชว์เลขเด็ดเลขปิงปองจากรายการเลขผีเฮี้ยนชนิดที่เรียกได้ว่ามันด้านตรงกับเลขเด็ดปิงปองแนวทางจากน้อง ปิงปองน้องเพชรกล้านะคะแบบตรงเป๊ะๆเลยซึ่งแนวทางเลขเด็ดของน้องเพชรกล้าเนี่ยต้องบอกว่าการันตีความแม่นมาหลายงวดติดแล้วนะสำหรับใครที่รู้จักแล้วก็ติดตามเป็นอย่างดีคงจะทราบกันดีค่ะใครหาซื้อได้ควรจะหาซื้อด่วนนะคะกับเลขเด็ด65แล้วก็56ค่ะอุ้ยเลขนี้มุกชอบมากเลย6556เนี่ยนะคะเป็นเลขในดวงใจอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่มีเลขในใจเนี่ยไปตามหาซื้อกันได้นะคะขอให้ลูกเพจไทยนิวส์ถูกหวยกันทุกคนค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม